ครับสวัสดีครับ นะครับ อ่าอูสร้างทุนนะครับ บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม อ่ารีวิวนะครับ ลูกค้า มาสั่งจองรถแล้วก็มา รับถึงที่นะครับ ถือว่าบ้านบ่อยู่ไกลกันปานใดนะครับเป็นโตรุ่นน้อยครับโตรุ่นยาวอยู่ที่สามเมตร ยาวอยู่ที่สามเมตรกว้างอยู่เมตรอ่าเจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้ความสูง อ่าบ่บ่สูงมาได้นะครับบ่มีเล่าบนมีแต่เปิดข้างเปิดข้างอยู่หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบนะครับ เอาเปิดข้าง <laughs> พรีเซนเตอร์เลยมือนี้ อ่าส่วนว่ามือนี้รีวิวอยู่กับอูนะครับ กับอูทางร้านเฮานะครับ
ยอดเลย
อ่าติด อยู่ติดถนนดำนะครับหาง่ายนะครับ อ่าเส้นบ้านน้องเขื่อนน้องแหนนะครับสีทะลุออกไปหาไอ้ตัวอำเภอโกสุมตัวอำเภอท่าพระนะครับเส้นนี้ เปิดข้างสามทางนะครับ เปิดข้างสามทางนะครับตัวนี้เป็นไส้เผาของ อ่านิสสันบิ๊กเอ็ม อย่างดีครับอ่ามาตรฐานนิสสันบิ๊กเอ็มตัวใหญ่นะครับ กระทะเป็นขอบสิบห้ายางขอบสิบห้า ยางกับสภาพมือสองแต่ว่าสภาพดีอยู่ดอกไร ใส่ได้อีกโดน สีส้มตัดไล่นะครับ สีส้มตัดไล่ ราคาตัวนี้อยู่ประมาณสามหมื่นไปปลายครับ ปลายหน่อยว่าหลายดอกจังค่อยโทรถามรายละเอียดถามราคาหลังไม่นะครับ แต่ว่าไกลจนเกินควรก็ส่งฟรีได้นะครับ ส่งฟรีได้โอ้รถอีแตน เอาพอดีเดี๋ยวเบิ่งรถอีแตนของสร้างทุนพอดีครับคัน คันนี้ก็ต่อออกจากอู่เฮานะครับเนี่ยรถอีแตนอีแตนสิ่งนะครับ ยัดมันไปเกือบสี่ตัน <laughs> รถเฮาตัวจักแรงเหรอ
สามสิบสอง
รถสามสิบสองแรง
แสนสามสองสามสี่สามห้าครับ
ครับตัวรถสามสิบตัวรถสี่สิบกับหมอครับ เกินกันพอดีครับบ่บ่บ่ดอมหน้าบ่ดอมหลังนะครับเนี่ย งามพอดีเลยระยะ ระยะใส่ข้อพวกพอได้ดอมหน้านะครับบ่เดียงหลังพอดี ครับอ่าสำหรับทาง เอฟ ซี ทางอ่าผู้ที่มีรถไถแล้วบ่คันมีพ่วงนะครับ โทรเข้าหาโทรรายละเอียดเช็คกันราคาบ่ว่าสิเป็นตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ สั่งจองได้ราคาคุยกันได้นะครับ เบิ่งเบิ่งทางในเฮาจักหน่อยอูสร้างสร้างเพิ่นกำลังประกอบ งานช่วงนี้ก็กำลังเร่งนะครับเพราะว่ามันเน่าเสียเหลือเกินลูกค้าต้องการด่วนสั่งจองกันเข้ามา เพราะว่าสิเป็นล้อเดียวล้อคู่ครับเตรียม นี่ก็จะเตรียมขึ้นเนื้อล้อคู่ อันนี้ก็ตัวดำไฮโดรลิกนะครับนี่สิไปส่งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ อีกประมาณจักอาทิตย์คงสิได้ไปส่งนะครับนี่ เดี๋ยวทำสีกับเก็บรายละเอียดนะครับ ยกกันอยู่ที่หาตันหกตันครับดำตัวนี้ นะครับเป็นตัวใหญ่ เป็นเผาล้อคู่ของหกล้อร้อยสิบ ครับใส่เป็นเหล็กล่างหนาหาเดี๋ยวเฮ็ดสีแล้วที่รีวิวให้อีกเบิ่งอีกเทีนึงนะครับตัวนี้ อ่าผู้ที่กำลังติดตามมันค่อยเบิ่งอีกคลิปคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ ถือว่าโอเคผ่านเนาะ <laughs> โอเคผ่านเนาะพอใจอยู่กับสินค้านะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ของสีซ้ำนี่ก่อนครับขอบคุณเลยครับสวัสดีครับ